ห้า ประโยคที่จำแล้วนำไปใช้ได้เลยในบทสนทนาจริง ๆ นะคะ จริง ๆ แล้วนะคะ ประโยค basic basic นะคะ มันก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้นะคะออฟคัดมาให้แค่ ห้า ประโยคก่อนนะคะ ไปที่ประโยคแรกกันก่อนเลยค่ะ What's up to ประโยคนี้นะคะ ก็มาจาก what are you up to นะคะ ซึ่งความหมายจริงนะคะก็คือ how are you หรือว่า how's it going ซึ่งก็เป็นประโยคที่ใช้ทักทายกันนะคะคำตอบอาจจะเป็นสั้นๆก็ได้นะคะ เช่น good you หรือ not so bad thanks how about you หรือถ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ not so good my mom's in the hospital ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม่อยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นไปอยู่ตอนนั้นนะคะ โอเค ประโยคที่ สอง ค่ะ for real ประโยคนี้นะคะออฟได้ยินบ่อยมากเลยเพื่อนออฟพูดนะคะ for real แปลว่าจริงดินะคะ ก็คล้ายๆกับคำว่า really นั่นแหละนะคะ โอเค ยกตัวอย่างค่ะ I won the lotto for real เฮ้ย ฉันถูกหวย จริงดิ อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ถัดมาค่ะ how come how come นะคะ ก็เทียบเท่ากับ why นั่นแหละนะคะ โอเค ยกตัวอย่างนะคะ I can't go to the party tonight how come ฉันไปปาร์ตี้คืนนี้ไม่ได้นะ อ้าว ทำไมล่ะ โอเค ประโยคถัดมาค่ะ alright อันนี้นะคะ จริงๆ แล้วเป็นคำนะคะ เวลาเราลุ้นใครให้ทำอะไรให้ได้ แล้วเขาก็ทำสำเร็จจริง ๆ เราพูดแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นแม่นะคะ สมมติว่าเออลุ้นให้ลูกนะคะ โยนลูกบอลนะคะ ลงตะกร้าแล้วลูกเราทำได้จริง alright high five อย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ลุ้นให้เขาทำอะไรได้แล้วเขาก็ทำได้จริง alright โอเค ประโยคสุดท้ายค่ะ home sweet home ซึ่งประโยคนี้นะคะ ฝรั่งใช้พูดกันนะคะ เวลากลับจากทริปแล้วถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ ก็จะใช้ประโยค home sweet home โอเคนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังออกทริปอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค วันนี้ ห้า ประโยคก่อนนะคะ ลองจำแล้วนำไปใช้ได้เลย บ๊ายบายค่ะ